สวัสดีครับ อยู่ผม XindyXia นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม King God Castle นะครับผม ก็เมื่อคืนนะครับมีอัปเดตมา ซึ่งอัปเดตเนี่ยมันทำให้ผมหัวร้อนมากๆครับผม เดี๋ยวมีอะไรเราไปดูกัน อย่างแรกนะครับผมสลาดเนี่ย ใช้งานไม่ได้ในโหมด Arena แล้วก็ Strike นะครับผม อยู่ไหนล่ะ นี่นะครับ ใช้งานไม่ได้โดนแบนนะครับ จนกว่าจะจบซีซั่น สี่สิบสอง ซึ่งผมเพิ่งจะทำมานะครับ วันก่อนเนี่ย ทำเล่นได้ไม่ถึง สาม ชั่วโมงนะครับ โดนแบน แต่ถามว่ามันควรโดนแบนไหมเออ ควรโดนแบนนั่นแหละ เพราะว่ามันโกงครับ เล่นได้ทุกโหมด โหดทุกโหมด แต่คือมันก็เร็วเกิน แบนเรียบร้อยนะครับผม ในทางกลับกันเนี่ย ไอ้กระหล่ำเนี่ย โกงกว่าไอ้ตัวของซาลาดอีก แต่ไม่แบนไม่ nerf คืออะไรก่อน และที่ยิ่งน่าโมโหไปกว่านั้นนะครับผมก็คือ nerf ลิเอะผมด้วย ซึ่งมันไม่ได้โหดอะไรเลยครับลิเอะเนี่ยระยะโจมตีมันแค่สามช่องเอง เอาตัวแบบตีไกลๆมายังไงก็แตกก่อนลิเอะ skill ด้วยซ้ำแต่คือคุณแบนเพื่อเอ้ยไม่ใช่คุณ nerf เพื่ออะไรก่อน เนี่ยครับมันทำให้ผมโมโหมากๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนผมจะกลับมาเล่นเนี่ยช่วงผมเล่น peak ๆเลยเนี่ยผมทำจั่วไปยี่สิบนะครับอารามิดยี่สิบ คือแม่งก็โดน nerf เหมือนกันเนี่ย ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเกมโกรธอะไรผมหรือเปล่าครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ในเมื่อมันปรับมาแล้วเราก็ต้องปรับตัวตามเกมนะครับ เราทำได้แค่โวยวายแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ ก็มาอัปเดตกันนะครับผม ตอนนี้ก็แต้ม arena นะครับไต่ขึ้นมา สองพันสองร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะหลุดแล้วแหละ แต่ก็ไต่ top สิบไม่ไหวครับ เพราะว่า หนึ่ง เวลาไม่มี สอง ก็คือตัวละครผมมันเวลไม่ตันครับ ความต่างของ status มันเยอะมากเลยนะ สิบหก กับ ยี่สิบ เนี่ย เลเวล สิบหก เนี่ย เท่ากับเลเวล ยี่สิบ tier ห้า ทั้งทั้งเลเวล สิบหก tier เจ็ด นะครับ ก็คือเอ่อดาวทองของเอ่อดาวทองของเลเวล ยี่สิบ เนี่ย status เท่ากับดาวม่วงของเลเวล สิบหก เลยครับ เพราะว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ผมก็อุตส่าห์ไต่ขึ้นมาจน สองพันสองร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็ถามว่าใช้เอ่อใช้ตัวอะไรก็ใช้ซาลาดเนี่ยแหละครับ แต่ว่าผมไม่ได้ฉวยช่องโหว่ของเกมนะ เพราะว่าไอทีมที่ผมตีเนี่ยก็คือซาลาดหมดเลยครับผม ซาลาดยี่สิบ ทั้งทีม แล้วก็ทั้งทีมเขาเรียกว่า ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอ่อมันจะว่าใช้ช่องโหว่มันก็ไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าเราก็เจอตัวโกงเหมือนกัน ต่อไปนะครับ วันนี้จะมาพาเล่นโหมด Strike นะครับผม โหมดนี้อ้าวแล้วใครเขาใส่โจยุนไป อ่ะผมจะใช้เป็นทีมนี้นะครับผม เดี๋ยวผมมาสอนเล่นโหมด Strike นะครับ ก็รีบไปหน่อย เดี๋ยวเวลาหมด อย่างแรกนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนเลย buff อ่า ตัวละครนะครับ สามารถกดดูตรง adjustment ได้นะครับผมว่ามีตัวอะไรที่ buff หรือว่า โดน nerf ลงมานะครับผมสำหรับโหมดนี้ ก็ผมจะใช้ทีมประมาณนี้นะครับผม เน้นเป็นที่ฮันซีนะ แล้วก็เอามาล่า stack บอยนะครับ แล้วก็เอาเอ่อลูกรักนะครับเพล่ามา ใส่พวกคาถาเวทจะได้ damage ขึ้นมาช่วยนิดนึงก็ยังดีนะครับผม แล้วก็ที่แต้มผมน้อยเนี่ยคือโหมดนี้แม่งเล่นนานมาก ผมจะบอกให้ แล้ว <laughs> คือผมก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วครับ ก็อาจจะ ค่อยๆไต่ไปนะครับผมก็วันนี้มาทำคลิปสอนเล่นเนาะแต่ว่ายังผมยังไม่แพ้เลยนะ ก็คือที่หนึ่งตลอดนะครับ มันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นก็มาเล่นไงไปดู แล้วก็สมบัตินะครับผม โหมดเนี้ยขาดไม่ได้เลยคือวอยครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อเฟเดเวอร์นะครับ ดาบยื้อ สองชิ้นนี้เป็นตัวไอเทม damage หลักเลยครับผม อีกชิ้นจะใส่อะไรก็ใส่เถอะ แล้วก็ป้อม เอ้ย ไม่ใช่ป้อม แท่นนะครับ เป็นฮีโร่สิบห้าเลือดสิบนะ ก็เดี๋ยวมาดูในเกมกันนะครับ ผมก็จะไปอยู่ช่วง สองพัน นะครับ หรือถ้าถึงก็ top ร้อยเลยก็ถ้ามีเวลาพอนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้งานก็ยุ่งด้วย ใช้เป็นฮันซีแทนนะครับ ก็เมื่อวานเล่นซาลาสแหละ แต่ว่า โดนแบนเรียบร้อยครับผม มาใช้ฮันซี เพราะว่าตัวอื่นผมไม่มีแล้วนะ เพราะว่าเลเวลเพิ่งกลับมา เลเวลมันยังน้อยนะครับผม เอาเลเวล น้อยไปชนเลเวลสูงไม่ไหว เดี๋ยวทำไมหาคิวนานมากเลย ห้าพูดไปห้านาทีแล้ว ยังหาคิวไม่เจอเลยครับ อ่ะพอพอดี ก็อย่างแรกนะครับผม เอ่อ เกมเนี้ยเราจะแบ่ง ไม่ใช่เกมนี้โหมดนี้นะครับ เราจะแบ่งเป็น วิธีชนะก็คือสองแบบนะครับ หนึ่ง อีกฝ่ายตายก่อน สอง คือกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า อีกฝ่ายจะ ตายก่อนนะครับผม ก็อย่างแรกที่ต้องรู้ครับ ก็คือหนึ่ง เอ่อ การบ้านนะครับ เราก็เซตทีมเหมือนโหมดปกติทั่วไปนี่แหละ มันก็จะมีศัตรูอยู่สี่ตัวนะครับ สี่ ก็คือเป็นผู้เล่นสี่คน เรากดดูของ status ตรงนี้ได้นะครับผม นะตรงอย่างนี้นะครับผม ก็คืออย่างแรกก็คือ การบ้านให้ได้ครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดสำหรับโหมดนี้นะ นะสักครู่นะครับ ผมขอเซตก่อน อ่ะ อย่างแรกนะครับกันบ้านให้ได้ อย่างที่สองคือส่ง monster ไปหาอีกฝ่ายครับ อันเนี้ยคือกดตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมวงให้ดู Assault Shop นะครับ ตรงเนี้ย เวลาเราซื้อ monster มาเนี่ย มันจะ ส่งมันจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เอามาใส่แท่นนะครับ เพื่อส่ง monster เดี๋ยวผมส่งตัวนี้ไปเดี๋ยวดูนะ อ่าเนี่ยครับ มันจะมาโผล่ทีมนี้ แต่ว่ามันมันจะสุ่มมานะครับ ก็คือเนี่ยเราเอามาใส่เนี่ย แป๊บนึงนะ เราเอา monster มาใส่เนี่ยครับ มันจะสุ่มหาก็คือสามคนนี้ ทีมใดทีมหนึ่งนะครับผม ก็เหมือนว่าเราส่งไป บุกอีกฝ่ายนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราต้องกันให้อยู่ก่อนอันดับแรก แล้วก็มันจะมีตรงนี้ครับผม เดี๋ยววงให้ดู อยู่ด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือเหมือนเป็น buff ของ เออ เขาเรียกอะไร buff ของ monster นะครับ ยิ่งเวลา ผ่าน turn ไปเนี่ย buff ของ monster ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือทำให้ monster เก่งขึ้น ไอ้ monster ที่ว่าก็คือ monster เนี่ยที่ที่โผล่มาทุกรอบทุกรอบเนี่ยครับผม มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เราเล่นลำบากขึ้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ขอผมเซตก่อน มัวแต่พูดเดี๋ยว เซตไม่ทัน อ่า ตรงนี้นะครับมันเนี่ยมันจะดีดขึ้นเรื่อยๆนะครับ buff ตัวนี้ จนกว่าเราจะกันบ้านไม่ไหวนะครับ ตรง point เราเนี่ยก็คือพลังชีวิตเราเนี่ยจากห้าธงเราก็จะเหลือสี่แล้วก็หมดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเลือก buff ก่อน ตรงนี้ด้านด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ทุกครั้งที่เราส่ง monster เราจะได้ อี พี นะครับ หรือทุกครั้งที่จบรอบเนี่ยเราจะได้ อี พี เราก็สามารถมาเลือก buff ได้ครับ ให้เหมาะกับฮีโร่ฝั่งเรา อันนี้ผมขอเลือกเป็น Spell Power นะครับ เพราะว่าน่าจะดีสุดแหละ อันนี้ก็ต้องอ่านรายละเอียด skill ดีๆนะครับ ก่อนกดเลือก อ่า แล้วเราก็ส่ง monster ทุก turn ครับผม หรือบาง turn เนี่ย ถ้าเราได้ตัวดีๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เก็บไว้นะครับ แล้วก็ลง turn ที่มันแบบ turn บอสนะครับ สังเกตดูข้างล่างนี่นะ ตรงนี้นะครับผมที่ผมวงเนี่ย มันจะมี turn ที่เป็นตัวบอสนะครับผม ก็เราก็ส่ง monster ไปบุกพร้อมบอส มันก็จะเพิ่ม โอกาสทำให้อีกฝ่ายแตกได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับที่จะต้องรู้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ พอถึงก่อน ตอนเนี้ย สังเกตบนซ้ายนะครับ buff monster เนี่ยค่อนข้างโหดมากตอนนี้ เนี่ยครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าบวกเท่าไหร่ ขอเซตแป๊บหนึ่งนะครับ และฮันซีไม่ออกเลย ประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ เนี่ยครับ buff ดู buff เลือดบวกเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดแหละ แล้วเราก็อย่าลืมส่งมอนนะครับ หาอีกฝั่ง ให้ส่งทุก turn นะครับ หรือจะดองไว้ถ้าเป็นพวก monster ระดับสูง เนี่ยครับ เริ่มยิงไม่เข้าแล้ว แล้วก็มอนตีแรง อันนี้ผมตายไวมากเลยนะ เพราะว่าฮันซี เพิ่งดาวเงินนะครับผม tier สาม เนี่ย แล้วก็พอเราแตกนะครับ ก็คือแพ้เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะลดลง นะครับ monster ก็คือได้ buff อ่อนลงนะครับ เราก็พอเล่นได้ตอนนี้ แล้วก็ทุกครั้งเล่น level up ก็อย่าลืมเลือก buff นะครับผม buff ห่วยมากเลยรอบนี้ มันจะมี buff พวกแบบส่ง monster ให้มันโหดขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ลองเลือกใช้ดู ว่าจะส่งบุกแบบไหนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ตรงส่ง monster ตรงนี้ครับ ยิ่งเลเวลเรามากขึ้นเนี่ย โอกาสที่มอนจะได้ monster level สูงมันก็เพิ่มขึ้นครับเนี่ย ตอนนี้เลเวลห้ากับ เลเวลหกเนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเลเวลเราต่ำ หน้าที่ของเราก็คือส่ง monster ให้เลเวลเราเพิ่มขึ้นเร็วๆ แล้วก็ เราจะได้ส่ง monster ระดับสูงนะครับ ไปตบอีกฝั่ง ถ้านึกอะไรไม่ออกนะครับ ก็ เนี่ยกดแล้วก็ซื้อสามตัวที่มันโผล่ขึ้นมาเลยครับ ถ้าคนเล่นใหม่ๆนะ ยังเล่นอะไรไม่เป็นนะครับผม อืม อ่ะผมประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็โหมดนี้ค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะครับผม เนี่ยครับ ตรงนี้เราก็สามารถ รีเซ็ตนะครับ เพื่อหา monster ระดับสูงได้นะครับ แล้วก็ส่งไปบุกอีกฝั่ง โอเค นี่นะครับผม แล้วก็เลือก buff นะครับ สำคัญสุดก็คือหนึ่ง ส่ง monster ก่อนครับผม เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ สำคัญสุดคือสร้างตัวละครให้มันกันบ้านอยู่นะครับผม อย่างที่สองก็คือส่ง monster ให้เรา level up ไวๆนะครับ เมื่อเรา level up เยอะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม จากเมื่อกี้เลเวลห้าเป็น เอ่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าเลเวลเราเพิ่มขึ้น แล้วก็ ยิ่งเลเวลเพิ่มขึ้นก็ยิ่งได้ buff เพิ่มขึ้นครับ ด้านซ้ายมือก็หาเลือก buff ที่เหมาะกับตัวละครที่เป็นตัวแบกของเรานะครับผม หรือบางทีเนี่ยเรายังไม่ลงก็ได้ครับ ดองไว้ แล้วลงทีเดียวเนี่ยเราเก็บไว้ได้ครับตรงนี้ แต่ว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยแนะนำให้ลงไปก่อนรีบลงนะครับ หรือช่วงที่เลเวลใกล้ up เนี่ยอย่างเงี้ยผมลงไปเนี่ย level up พอดี ก็แนะนำให้เลือกนะครับตรงนี้ แล้วก็เราสามารถเช็คอีกฝั่งได้นะครับเนี่ย ตรงด้านบนซ้ายนะครับเนี่ยว่าค่าความโกรธของ ไม่ใช่ค่าความโกรธค่า buff monster เนี่ยเข้าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเลเวลยิ่งเนี่ยค่าความโกรธเริ่มเยอะนะครับ อ่าเรียกว่าค่าความโกรธแล้วกัน เราก็ส่งมอนโหดๆไปใน turn นั้นนะครับ ถ้าไปลงบ้านเขาก็คือ มีโอกาสที่อีกฝั่งจะเสียธงนะครับผม มีประมาณนี้ที่ต้องรู้ แล้วก็สมบัติอย่างที่ผมบอกครับ วอยกับตัว อะไรอะ วอยกับตัวดาบ เอ่อ Fear Devourer นะครับ ต้องมีทุกคน เพราะว่ามันเป็น item ที่จำเป็นมากครับ อ่า แล้วก็ถามว่า อี เอ็กซ์ พี ดูยังไงนะครับ ตรงนี้คือ อี เอ็กซ์ พี ที่เราจะได้นะ เวลาเราส่ง monster นะครับผม ก็ช่วงแรกๆให้เอาตัวเลขที่มันเยอะไว้ก่อน เพราะว่าเราต้อง รีบเร่งเลเวลครับเนี่ย อย่างเงี้ย ส่งไปก่อนเลย แต่ว่าพอเลเวลสักสี่สักห้าเนี่ย เราจะไม่เอาตัวที่ได้เลเวลเยอะนะครับ เราจะเอาตัว tier เยอะ ก็คือให้สังเกตตรงนี้นะครับ ให้เอาตรงตัว tier ของ monster ที่เยอะ เพราะว่ามันจะเป็น monster ที่โหดนะครับผม แล้วก็มี skill ของ monster ด้วยนะ ตรงนี้ อย่างเงี้ยครับ ช่วงแรกๆคือ เน้นตรงนี้นะ เน้น อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่ว่าช่วงหลังก็คือเน้นตัว monster ซึ่ง monster พวกนี้ก็คือ monster ตามด่านเลยครับผม เวลาเราไปลงด่าน หนึ่งถึงสิบ หรือว่าเป็นโหมดของ อะไรอะ โหมด โหมด challenge นะครับ อย่างเงี้ย ก็คือเราก็รู้ skill กันอยู่แล้ว เราก็เอามา เล่นในโหมดนี้ได้ครับผม ตัว damage ผมเบามากเลยนะ ตอนนี้คือ โมจะไปอัพแทงค์นะครับ ก็อาจจะกันไม่อยู่นิดนึง tier ต่ำมากเลยเนี่ย เนี่ยครับ ว่างๆเราก็เช็คอีกฝั่งมั่งว่า เขาค่าความโกรธเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ายิ่งเยอะเราก็ ดองพวกบอสอะไรไว้ก็ได้ครับผม มันจะมีบอสด้วยนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ฮันซีไม่ออกเลยอะ คืออะไร <laughs> ผมดวงไม่ดีมากเลยนะครับรอบนี้ คือตัว damage ผมไม่ออกอะ เดี๋ยวผมรีให้ดูนะครับเนี่ย อย่างเงี้ยมีพวกเป็นลิตนะครับ ก็เก็บไว้ได้ เนี่ยครับ เดี๋ยวสักประมาณร้อยหนึ่งทุกคนเนี่ยผมจะส่งพวกบอสไปนะครับ เขาก็จะกันไม่อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สำคัญคือเราต้องกันอยู่ เราจะได้ไม่เสียธงนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากวอยเลยนะ เพราะว่ายังไม่ได้ลงมาล่าเพิ่มเลยครับ หาฮันซีแต่ก็ ไม่ออกนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็น อืม เทิร์นหน้าแล้วกันนะ อ่า ได้ลิสสองตัวนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย มอนผมโหดแล้วนะครับ บัฟอีกฝั่งก็ร้อยบวกทุกคน ผมก็จะส่งนะครับ รอบนี้ อีกฝั่งน่าจะกันไม่อยู่แน่นอนนะครับ น่าจะหนึ่งทีมอะผมว่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจริงไหม ส่งลิสต์ไปสองตัวนะครับ อีคิวเตอร์ไปหนึ่งตัว อ่า ไปไม่ใช่บ้านนี้นะครับ นี่ไปลงบ้านนี้หนึ่งตัวนะครับ ลิสต์ อ่า ลิสต์ผมหายไปในตัวหนึ่ง สงสัยเขาฆ่าไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็อีกฝั่งก็แตกสองรอบเลย สามทีมเลยครับ เห็นไหม อย่างเงี้ยครับผม เวลาวิธีการเล่นนะ แล้วก็เลือกบัฟให้เหมาะกับทีมตัวเองครับผม อย่างด้านข้างเนี่ยผมก็จะเลือก ที่เหมาะกับฮันซีนะครับ เนี่ยบวกแอคแท็กอะไรเงี้ย ผมก็จะเลือกมาหมดนะครับผม ในตัวนี้ก็ดีนะครับ ออกรีเวนเจอร์เนี่ย เรเวนเจอร์นะครับ ก็ดึงแถวหลังได้นะ ใครเจอ ใคร ใคร ใครหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ ก็เอามาเล่นได้เนาะ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องเพิ่มมาล่านะครับ สองตัว แต่ว่าตอนนี้คือ <laughs> ไม่มีตังค์นะครับ รอก่อน เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้วอยเลยเนี่ย ใช้แค่เฟียเดลเลอร์นะครับ ดาบยื้อ แต่ฝั่งก็น่าจะปิวแล้วนะ ไม่กี่เทิร์น อ๋อ นี่เขาได้บอสมาด้วยเนี่ย เนี่ยเขาได้บอสมาเราก็แตกเรียบร้อยครับ ตามๆกันไป นี่ก็เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับผมแตกไป น่าจะเหลือสามคนสุดท้ายเนาะ ดูแป๊บหนึ่ง โอเค มาล่ามาพอดี ตัวแบกผมก็ tier แค่ tier ห้าสองตัวเองนะ damage เบามากนะครับ รอบนี้ดวงไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะพันสี่นะ เผื่อว่าดีดเป็น tier เจ็ดนะครับผม buff ที่ผมเลือกนะครับ อันแรกคือไม่มีตัวเลือกเลยก็จะเป็น บวก Spell Power นะครับ ให้ตัวเฮล่า แล้วก็อันนี้ buff นี้ก็เป็น อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบวก ห้าสิบ Attack Spell แล้วก็ Attack Speed นะครับ Max ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดต่อแป๊บนึง โอ้โห ดวงดีมาก นะ ดวงไม่มาครับผม ไม่เป็นไร นะ ประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนต่อไปนะครับ เป็นตัว เมื่อเริ่ม turn นะครับ ก็ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สะท้อน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัวที่ tier สูงสุดนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นบวก Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกตัวนะครับผม เราเน้นเป็นตัวตีกายภาพก็เอาบวก Attack มานะครับผม อย่างนี้ ก็ขอทวนใหม่นะครับผม อย่างแรกก็คือการบ้านให้อยู่ อย่างที่สองก็คือ ส่ง monster ครับ เน้น อี พี ช่วงแรก แล้วก็เน้นตัวโหดช่วงหลัง แล้วก็เลือก buff ให้ดีครับผม หลังจาก level up แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือส่อง อีกฝั่งด้วยครับ เวลาแบบค่าความโกรธเยอะๆเนี่ย ส่งมอนโหดๆเตรียมไว้นะครับ เก็บสต็อกไว้แล้วก็ส่งไปตูมเดียวก็เรียบร้อยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เริ่มน่าจะแตกนะ ถึงแม้ค่าความโกรธแค่ แปดสิบเอ็ด นะครับ แต่ก็เขาก็น่าจะกันไม่อยู่ เพราะว่า เราส่งไปค่อนข้างโหดนะ รอบนี้ สี่ตัว ก็ชนะไปนะครับผม เพราะว่าน่า เอ้า เขาไม่แตก เดี๋ยวผมเริ่มดองมอนกันครับ ตอนนี้ก็ ช่วงท้ายๆแล้วนะ เดี๋ยวหาบอสดองไว้นะครับผม ตัวนี้ตัวหนึ่งที่ดี ประมาณนี้ก่อนก็ได้ นี่ครับ ทุกคนจะใส่วอยนะส่วนมาก แล้วก็เป็นดาบยื้อด้วยนะครับผม เพราะว่าเป็น damage ที่ item ที่ damage เยอะมากนะครับ แต่ว่าผมน่าผมว่าผมน่าจะแพ้ไหม แต่ก็ไม่น่าแพ้หรอก อีกฝั่งเขาตัว damage มันไม่ได้จัดขนาดนั้นนะครับ โอ้โห หันสีสู้ชีวิตมาก ไม่ไหวนะครับ เขาส่งไอ้ตัวเคียวมา อ่า ก็จะเหลือสามคนนะครับตอนนี้ ก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับ อ่า ตัวที่เราต้องการก็คือตัวบอสนะครับ อ่า นี่ก็ได้ไอตัว Executor นี่ก็โหดอยู่ครับ กับโกเลมนะ โอ้โห ไอวีออฟหลักดันไปอยู่ตัวรอง จริงๆ มาโน่บัฟไม่ได้ เทียร์มันต่ำกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ น่าจะอยู่อยู่ โอ้ เขาส่งมา เขาส่งมาเยอะมากเลย โดนแช่ด้วยนะครับ น่าจะแพ้ หรือเปล่า ยังอยู่นะครับผม อีกฝั่งก็ยังอยู่เหมือนกัน เหลือตัวตัวครับตอนนี้ ถ้ามีแช่นี่จะดีมากรอบนี้ อยากได้แช่นะครับ แต่ไม่รู้จะมาไหมอืม ประมาณนี้ก็ได้ครับ วัดใจกันไป โหเขาแรงมากเลยนะ ยอมนะครับผมก็ได้ที่สอง คือดวงตัว damage ผมไม่มาเลย มีแต่แทงนะครับผม ก็วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่สองก็ไม่กี้ได้กี่แต้มวะผมไม่ได้ดู ก็ประมาณนี้ครับ เล่นไม่ยาก แต่ว่าอีกอย่างที่สำคัญนะครับของโหมดนี้ก็คือ สมบัตินะครับผม ออฟสมบัติเนี่ย จะว่าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับโหมดนี้ ก็ต้องมีของประมาณนึงแหละถึงจะเล่นได้นะครับ ไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่าหนึ่งสู้ไม่ได้ สองเสียเวลาชีวิตครับ เอา energy ไปรีบฟาร์มด่าน ฟาร์มเงินดีกว่าครับผม ก็มีประมาณนี้ แล้วก็ อะไรอีกดีอะ เอ่อ หลังจากซาร่าโดนแบนนะครับ ก็เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะปรับมาเป็นแบบไหน หวังว่ามันจะยังพอใช้งานได้นะ ไม่ใช่แบบ nerf ซะ เสียนะครับผมก็รอดูนะครับสำหรับคนที่ปั้นไปจน เลเวลสูงแล้วแบบผมนะครับ สิบหก ก็ถือว่าสูงนะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีครับผม แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้มาสอนเล่นโหมดนี้เนาะ แต่ว่าทีมผมก็แพ้นะครับ เพิ่งแพ้ครั้งแรกเลยเพราะว่า ดวงซวยจริงนะครับ แต่คงเดี๋ยวหาตัวเล่นใหม่นะ เพราะว่าฮันซีมันแบกไม่ค่อยได้นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับ ก็ Comment พูดคุยกันได้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ